กล้องกลางครับหนึ่งสองครับ
โอเคโอเคมา
ตื่นเต้นไหมครับ ผมยังตื่นเต้นเลย
พร้อมนะเด็กๆพร้อมนะครับ
ครับ
เป็นยัง เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้เอ่อการตอบรับที่ดีนะคะทั้งจากลูกค้าแล้วก็แฟนคลับนะคะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะก็แล้วก็สินค้า Bifesta วันนี้นะคะเอ่อ Bifesta Micellar Cleansing Sheet ตัวนี้ก็จริงๆได้รับการตอบรับนะคะที่ดีเอ่อจนเป็นสินค้ายอดนิยมนะคะ สำหรับกลุ่มเอ่อลูกค้าคนไทยในปัจจุบันค่ะ
ครับจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ Bifesta Micellar Cleansing Sheet นะคะจุดแข็งก็คือเอ่อ Bifesta เนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องของการทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยพลังการทำความสะอาดเมคอัพเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นสองรองใครนะคะยืนหนึ่งนะคะและเป็น format cleansing sheet ซึ่งเป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะมันคือ Makeup Remover Solution ของสาวยุคใหม่นะคะฉะนั้นเนี่ยก็จุดแข็งของมันก็คือในเรื่องของการพกพาสะดวกนะคะการทำความสะอาดนะคะแล้วก็ packaging ที่เป็นฝา flip lock ตัวนี้ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์นะคะสามารถเอ่อชุ่มชื้นนะคะตั้งแต่แผ่นแรกจนแผ่นสุดท้ายเลยค่ะ
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับของ Bifesta ครับต้องมีจุดแข็งก็ไม่ต้องมีจุดเด่นครับ
จุดเด่นนะคะ Bifesta เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อ Make in Japan อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็คุณภาพราคาเนี่ยย่อมเยามากๆนะคะก็คือลูกค้าคนไทยไม่จำเป็นจะต้องเอ่อบินไปซื้อไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคะก็สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ครับวันนี้ได้น้องๆมาร่วมงานห้างคึกคักไปเลยทีเดียวเริ่มที่น้องวิวก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงานเปิดตัว
ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ก็ดีใจที่เลือกวิวเป็นส่วนหนึ่งในการมาเอ่อเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เพราะว่าวิวก็ใช้อยู่แล้วด้วยค่ะก็ขอให้ยอดขายปังๆปังๆเลยค่ะ
ความพิเศษเป็นยังไงบ้างวิวพอเราได้ใช้แล้วพอได้สัมผัสกับ
คือวิวเป็นคนแพ้ง่าย แล้วก็คือทุกอย่างทุกอย่างของ Bifesta ไม่แพ้เลย อันเนี้ยเป็นอะไรที่แนะนำอยู่แล้วค่ะ ก็น่าสนใจมากๆอะไรใหม่ ๆ ก็น่าลองค่ะ
ครับปอนด์ภูวินแล้วครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเนาะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคือจริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ใช้ Bifesta อยู่แล้ว เวลาเราไปแบบ fan meet ต่างประเทศอะไรอย่างนี้เนาะแบบมันพกพาสะดวกมากครับแล้วจริงๆแล้วคือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายเหมือนพี่วิวอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าใช้อันเนี้ยไม่เคยแพ้เลย
ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมสนุกกับแฟนๆครับ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยครับแฟนๆให้การตอบรับทั้งเราและ Bifesta ที่ดีมาก ก็ หลังจากที่ได้ฟัง feedback แฟนๆว่าแบบเอ้ยพอลองใช้ตัว cleansing sheet แล้วเป็นยังไงก็เสียงตอบรับมาก็คือดีมากครับ
ดีมากๆเลยครับ
ไม่มีใครเอ่อทุกคนพูดว่าแบบเอ้ยใช้ดีหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสะดวกมาก
ครับ
ครับอ่ะให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับสูตรใหม่ด้วยครับเผื่อใครที่สนใจสามารถไปจับจองและซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะเอ่อสาวๆชาวไทยนะคะที่เอ่อติดตามใช้ผลิตภัณฑ์ Bifesta มาโดยตลอดนะคะ สิบสอง ปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมในปัจจุบันนะคะ ก็ขอขอบคุณเอ่อทุกท่านนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากนะคะเอ่อลูกค้าชาวไทยเอ่อสาวๆคนไทยนะคะ ที่ยังไม่เคยลองผลิตภัณฑ์ Bifesta สามารถมาร่วมงาน Bifesta เอ่อ Face Feel Fresh ตั้งแต่ที่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์นะคะ ที่ลานเซ็นทรัลได้ค่ะ
ครับพี่วิวมีอะไรเพิ่มเติมไหมเผื่อแฟนๆอยากจะแบบมาสวยบริ้งเหมือนพวกเราอะไรอย่างงี้
โอ้จริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนาะคะใช่ไหมผู้ชายทุกคนทุ่กเพศทุกวัยใช้ได้เลยแล้วก็ก็ฝากเพราะว่าสะดวกมากๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปด้วยค่ะก็ลองใช้กันดูนะคะ
ใช
อ่ะอยากอยากให้คุณฝากสุดท้ายหน่อยครับช่องทาง
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ฝาก Bifesta ด้วยนะคะจริงๆ Bifesta เนี่ยมีขายทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างชั้นนำอย่างเซเว่นอีเลฟเว่น Watsons Boots หรือว่าช่องทางออนไลน์เองก็ตามนะคะตอนนี้นะคะของเราเนี่ยมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ฝากด้วยนะคะ
ไม่ใช่พี่แป๊ะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert นะคะ insert นะคะ insert นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าตอบไม่ตรงยังไงวะ
เจอเราถามอยู่แล้วต้องตอบตรงอยู่แล้ว ไม่ยูอ่ะบังไม่พี่